1 2 3 1 2 3เช็คเสียงหน่อย เช็คเสียงหน่อย มาหรือยัง มาหรือยัง ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ มามามาโอเคดีละอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆอยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับผมบอมนะครับผมจากเพจ Bom-Ford นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับมารับชมนะครับแนวทางการตกแต่งสำหรับรถกระบะ Ford Ranger แล้วก็ สำหรับตัว Everest นะครับผม7ที่นั่งเนาะ ก็เมื่อวันก่อนนะครับเราก็ได้มีการไลฟ์สดไปครับผมก็คือให้ดูโปรโมชั่นเบื้องต้นแล้วนะครับว่า ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับผมสำหรับงาน Big Motor Sale เนาะ 2024 นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพามาดูชุดแต่งนะครับผมว่าเฮ้ยรถ ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ของเราเนี่ยตกแต่งแบบไหนได้บ้างนะครับผมทั้ง Ford Ranger แล้วก็ทั้ง Everest 7 ที่นั่งนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับนะณตอนนี้เนี่ยคือผมอยู่ที่โรงอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่นี่นะครับผมคือเราตกแต่งรถกับให้กับลูกค้าเนี่ยคือที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ รถของลูกค้าเนี่ยรับประกันได้เลยนะครับว่าจะไม่มีการเอาไปตกแต่งข้างนอกแต่อย่างใดนะครับผมก็คือเราจะตกแต่งที่นี่ทุกอย่างทุกชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกันชนหน้าพวก อุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นรวมไปถึงในเรื่องของตัวล้อแม็กยางต่างๆเนี่ยคือเราเอามาใส่ให้กับลูกค้าที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจสบายใจได้เลยนะครับ ว่ารถของลูกค้าเนี่ยจะไม่ เอาไปตกแต่งข้างนอกให้เกิดความเสียหายอย่างแน่นอนนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพามาชมแนวทางนะครับ ว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจาก Ford Ranger กันก่อนเลยนะครับ สำหรับ Ford Ranger นะครับต้องบอกว่าเรามีการตกแต่งที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ มีให้เลือกทั้งตัวชุดเหล็กนะครับ รวมไปถึงชุด part ตกแต่งนะครับ ผมสำหรับรถ Ford Ranger ของเรานะครับผมมาดูชุดเหล็กกันก่อนดีกว่านะครับ อย่างคันนี้เป็นต้นนะ สำหรับคันนี้นะครับผมก็คือเป็นรุ่น Stormtrak นั่นเองนะครับผมเป็นรุ่น Stormtrak เป็นตัว 4x4 นะครับตัวนี้เนี่ยคือแนวทางเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะได้ทรงออฟโรดนะอยากได้ทรงออฟโรดนะครับตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหลายชิ้นนะครับเริ่มจากตัวฝากระโปรงเห็นไหมฮะตัวฝากระโปรงเนี่ยก็คือจะเป็นฝากระโปรงสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมซึ่งเป็นทรงยอดนิยมนะตัวฝากระโปรงเนี่ยเราสามารถทำสี custom ได้นะครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าขอเลือกเป็นสีเทานะครับผมเป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีตัวรถนั่นเองนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดู ดูบึกบึนมากขึ้นเนาะดูเท่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีโลโก้เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยขอเลือกเป็น กระทิงนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้รูปอะไรนะครับ เรามีให้เลือกทั้งหมด 3 รูปนะครับ ก็คือมีรูปกระทิง รูปหมา รูปแรดเนาะ อ่ะแล้วก็กระจังหน้านะครับ แน่นอนว่าออกฟอร์ดทุกคันนะครับต้องเปลี่ยนกระจังหน้าอยู่แล้วนะครับผมกระจังหน้าเนี่ยเราก็ได้ใส่ไปส่ง FORD เหมือนกับรุ่นพี่ Raptor V6 ให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีไฟ mini light มาให้ทั้ง 3 ดวงนะครับผมเพิ่มความสวยงามให้กับตัวกระจังหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกสีได้นะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือสี Warm Light นะครับเป็นสีส้ม แล้วก็เป็นสีขาวนะครับ ส่วนทางด้านหน้าตรงนี้ครับเพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับ โดยการติดชุดกันชนเหล็กจากแบรนด์ Hamer นะครับ มาพร้อมกับ winch ลากจูงนะครับผมจากแบรนด์ลัสเซล มี winch ลากจูงมาให้ด้วยนะครับผมนี่คือต้องบอกว่าเป็นสายออฟโรดขนาดแท้เลยนะครับ ตัวกันชนเหล็ก Hamer ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ลูกค้าเนี่ย นิยมติดตั้งกันอย่างแพร่หลายนะครับผมในกลุ่มรถกระบะ Ford Ranger นะตัวนี้เป็นตัว King Series นะครับผม ต่อมานะครับผมสิ่งที่ลูกค้าเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวล้อแม็กยาง นะครับผมสำหรับตัวล้อแม็กยางต้องบอกว่าเรามีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายไซส์นะครับผมอย่างคันนี้เนี่ยลูกค้าขอเลือกเป็นขอบขนาด 20 นิ้วนะครับเป็นแบรนด์ Oasis นะก้าน Y สีดำด้านสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวยางนะครับผมก็คือเปลี่ยนเป็นยาง RT นั่นเองครับเดิมๆเนี่ยจะเป็นยาง HT แบบนี้ เดิมๆนะครับ Goodyear Wrangler แบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็อย่างที่บอกไปนะครับคอนเซ็ปต์คือออฟโรดนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นยาง RT ให้กับลูกค้านะครับพร้อมกับยกสูงแล้วก็ติดตั้งปีกนกปรับองศานะครับผมเข้าไปด้วยแบบนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยคือจะทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูสูงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้รถเนี่ยมันลุยผ่านอุปสรรคได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ การติดตั้งทรงเซ็ตประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถกันต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับผม ด้านหลังตัวรถล้อแม็กยางก็เปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นของ RT เหมือนกันนะ แล้วก็ทางท้ายรถเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Stormtrak เนี่ย roll bar เดิมของเขาเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็น roll bar แต่งนะครับผมของแบรนด์ Hamer นะ roll bar เดิมของ Stormtrak เนี่ยคือเขาสามารถปรับระดับได้ 5 ระดับนะครับผมสามารถเลื่อนได้นะ แต่คอนเซปต์ของลูกค้าก็คือลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ roll bar เดิมนะครับผมเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น roll bar ของแบรนด์ Hamer นะครับผม แล้วก็ทางด้านท้ายรถเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยงามนะติดบัมเปอร์ทรงสามมิติ FORD เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นสีที่ใกล้เคียงกับตัวรถนั่นเองนะครับผมนี่สวยงามนะครับเนี่ยครับก็คือเป็นหนึ่งในงานตกแต่งที่ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ ออฟโรดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยคือจริง ๆ แล้วว่าตกแต่งไม่ได้เยอะมากนะ ก็สรุปง่ายๆเลยก็คือมีแค่กันชนหน้า มีล้อแม็กยาง มี roll bar แค่นี้เองนะครับผมแล้วก็ใส่สกรูเข้าไปให้มันดู เขาเรียกว่าดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ อ่ะโอเค ถัดมานะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นรูปแบบที่เรียกว่าเรียบง่ายนะครับผมสำหรับ Ford Ranger ของเรานะครับผมก็ประมาณนี้กันเนาะอ่ะ อย่างคันนี้เป็นต้นนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับผมเป็นตัวสปอร์ตนะครับผม4x2นะคันนี้เนี่ยคือตกแต่งไม่ได้เยอะมากมายครับพี่ๆเห็นไหมครับ ข้างบนเนี่ยใส่สกู๊ปนะครับทรงเดียวกับตัว Raptor V6 นะครับเป็นสกู๊ป Raptor นั่นเอง แล้วก็ทางด้านหน้านี่คือจะเป็นแบบ clean clean นะเดิมๆ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีการใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าก็เป็น FORD นะครับผมเป็นทรงเดียวกับตัว Raptor V6 นั่นเองนะฮะ ล้อแม็กยางตรงนี้ลูกค้าก็ขออัปเกรดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นล้อขอบ 18 นะครับผมเป็นขอบ 18 ใส่ยาง All Terrain สวยๆ แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นล้อแม็กยางเดิมๆนะคือ offset เนี่ยมันจะเป็น offset บวกใช่ไหมครับ เวลาที่เราขับแบบเดิมๆเนี่ยมันจะรู้สึก มันจะไม่ค่อยสมส่วนสักเท่าไหร่นะครับผมตรงนี้เนี่ยลูกค้าส่วนมากเนี่ยคือจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวล้อแม็กยางเนี่ยเป็นอันดับแรก ๆ เลยนะครับผมเนี่ยล้อแม็กยางเดิมๆมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่ๆเวลาที่เราขับแบบเดิมๆเนาะมันก็จะดูไม่เท่สมกับฟอร์ดเนาะ ลูกค้าส่วนมากเลยก็จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กยางนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นขอบ 18 ก็ได้เปลี่ยนเป็นขอบ 20 ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ก็ถ้าเป็นขอบ 18 ก็มีข้อดีตรงที่ว่า 1 เลยคือเขาวิ่งนุ่มกว่าขอบ 20 เนาะแล้วก็ 2 เลยราคายางเนี่ยไม่ได้แพงมากนะครับผม อันนี้ก็ตกแต่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใส่ราวหลังคาเข้าไปให้มันดูเหมือนกับรุ่นพี่ Wildtrak นั่นเองนะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับผมนี่หลักๆก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าคันนี้เนี่ยก็คือยังตกแต่งไม่เสร็จนะพี่ๆเดี๋ยวเอาไว้คันนี้ตกแต่งเสร็จยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับอ่ะผ่านไปแล้ว2คันนะครับผมก็คือเป็นชุดหน้าเหล็กแล้วก็เป็นทรงเรียบง่ายนะครับผมอ่ะ ถัดมาเลยนะครับผมก็ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงสลับทรงเรียบง่ายแล้วก็ advance อีกนิดนึงก็คือจะเป็นแบบนี้หากสมมุติว่าพี่ๆท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยรถมันดูโล่งๆเกินไป แล้วก็สามารถใส่เป็นสกู๊ปแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมบอกสกู๊ปเราสามารถ custom ได้ทำเป็นสีอะไรก็ได้นะพี่ๆอย่างคันนี้รถสีดำแต่ลูกค้าชอบสีม่วงก็เลยเลือกเป็นสกู๊ปสีม่วงนะแล้วก็ด้านหน้าเมื่อกี้เป็นรูปกระทิงใช่ไหมคันนี้ก็คือรูปเลือกเป็นม้ามัสแตงครับแต่เป็นม้ามัสแตงสีม่วงนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เปลี่ยนกระจังด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ FORD แล้วนะเป็นกระจังแบบม้ามัสแตงแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับไฟ LED นะครับผมที่อยู่ทางด้านใน <coughs> นี่นะครับ เวลาที่เราสตาร์ทรถเนี่ยมันจะมีแสงไฟออกมาเลยพี่มันดูสวยงามมากเลยนะครับคันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น L พัทนั่นเองนะครับเป็นตัว Low Series นะเป็น cab นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กยางก็เปลี่ยนเป็นขอบ 18 นะครับผมของแม็กโอเอซิสนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นยาง AT ด้วยนะ เออแล้วก็ด้านข้างตัวรถนะครับผมก็คือได้มีการตกแต่งลวดลายไปทำให้รถตัวรถเนี่ยมันดูไม่โล่งมากจนเกินไป ก็คือใส่เป็นรูปม้ามัสแตงแบบนี้นะครับผมเป็นทำเป็นสีม่วงนะครับ ก็สวยนะ ด้านหลังติดโลโก้คำว่า Raptor นี่นะครับ เออก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ เฟี้ยวๆเลยนะ อ่ะ แล้วก็รถทุกคันนะครับ ลูกค้าของผมทุกคันนะ ผมก็จะติดพวก ครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย พวกฝาถังน้ำมันที่เป็นกันรอยพวกนี้ให้ผมติดให้หมดนะครับ ทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วง นะครับ ผมบอกเลยว่าได้ของแถมเหมือนกันทุกคนนะครับอ่ะประมาณนี้ นะครับ อุ้ย คันนี้สีรถเด่นมากเลยอันนี้สีพิเศษเหรอ สี wrap เนาะ อันนี้เป็นหนึ่งในงานตกแต่งตัวอย่างนะครับผมของการ wrap สติกเกอร์นะครับผมคันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าสีชื่อสีของเขารหัสสีของเขาคือชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าสีของเขาเนี่ยมันจะออกเป็นเทาหม่นๆเนาะ เออไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นเหมือนที่ตาผมเห็นหรือเปล่านะครับจะออกเป็นแบบสีเทาหม่นๆนิดนึงออกไปทางขาวๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวให้ฟังนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นของลูกค้าของ พี่ๆฟอร์ดเกษตรอีกท่านหนึ่งนะครับไม่ใช่ของลูกค้าผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปถามมาให้นะครับใครที่ชื่นชอบสีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปถามให้ว่ารหัสสีชื่อรุ่นอะไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะมีการ wrap สติกเกอร์ให้ด้วยนะครับที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ที่นี่นะครับผมแล้วก็งาน wrap สติกเกอร์ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกรดเยอรมันนะพี่ๆทุกคันเนี่ยก็คือสามารถใช้ยาวได้เลย 5 ปีเต็มๆนะครับโดยที่ไม่ต้องลอกออกเลยนะ พอครบ 5 ปีแล้วเนี่ยเราจะลอกออกเปลี่ยนสีใหม่ก็สามารถทำได้นะพี่ๆบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะ ติดครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆ ป้องกันรอยขีดข่วน ป้องกันลม ป้องกันแดด ป้องกันสีรถจริง ๆ ได้เป็นอย่างดีนะพี่ๆอ่ะคันนี้สีเดิมๆของเขาเนี่ย เป็นสีเทาเนาะ สีเดิมๆเป็นสีเทาดำนะครับ แต่ว่า wrap ออกเป็นเหมือนแบบหม่นๆหน่อยนะ เออ ก็สวยดีนะครับ อ่ะไหนๆแล้วก็โยกมาเอเวอเรสต์ละแล้วก็พามาดูแนวทางการตกแต่งเลยแล้วกันนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ครับผมเป็นของวิกเตอร์นะครับนี่เห็นไหมครับเป็นของแบรนด์วิกเตอร์แบรนด์วิกเตอร์เนี่ยคือเขาจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะเขาจะมีฉายาเขาก็คือเป็นกระจังหน้าทรงมาเฟียนั่นเองนะครับผมเป็นรถทรงมาเฟียนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีฉายาของเขานะครับด้วยความที่ว่ากระจังหน้าของเขาเนี่ยมีความดุนะครับแล้วก็มีความแบบดุดันนะเออเขาก็เลยให้ฉายาว่าเป็นทรงมาเฟียนะครับแล้วก็ถัดมาทางด้านล่างตรงนี้นะครับก็เป็นชุดตกแต่งรอบคันจากแบรนด์วิกเตอร์เหมือนกันนะครับผมเป็นชุดแต่ง full size นะครับตัวชุดแต่งเนี่ยครอบมาถึงไฟตัดหมอกด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดูเต็มดูหล่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็สำหรับตัวล้อแม็กยางตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็อัปเกรดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อัปเกรดนะครับผมเป็นของแบรนด์ A นะครับผมตัวก้าน Y สีดำด้านนะครับผมแล้วก็รัดมาด้วยยาง RT แบบนี้นะครับผมขนาดของยางเนี่ยบอกเลยว่าสวยกำลังดีนะครับผมไม่ล้นออกมามากจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบล้อล้นๆนะครับก็สามารถเลือกเป็น offset บวก15บวก20 ก็ได้นะครับผมอันนี้คือเป็น offset 0นะมันก็จะล้นออกมาจากตัวคิ้วล้อนิดนึงสวยกำลังดีนะพี่ๆอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับทางด้านท้ายรถเนี่ยก็คือติดตั้งเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งวิกเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ อ๋อคันนี้ยกสูงด้วย อันนี้ยกสูงด้วย ไม่ค่อยได้เห็นนะพี่ๆผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเอเวอเรสต์เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะสำหรับตัวยกสูงนะพี่ๆแต่หลังๆเนี่ยเริ่มมีมาแล้วนะครับ คือ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก 3-4 เดือนที่แล้ว ก็จะฮิตกันในส่วนของตัวทรงสุลต่านวัยรุ่นดูไบแต่ว่าคราวนี้ยกสูงกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ เดือนนี้ 2 คันแล้วเนาะ มี 2 คันแล้วนะครับที่ลูกค้าทำยกสูงนะ เวลายกสูงแล้วก็ทำเหมือนกระบะเลยพี่ เปลี่ยนปีกนกปรับองศาทำเป็นสเต็ปยกนะครับผม ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูใหญ่เพิ่มมากยิ่งขึ้นให้ตัวรถมันดูแบบดูลุยอุปสรรคได้มากยิ่งขึ้นเนาะ ตรงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเอเวอเรสต์ยกสูงสีอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมไปหาชื่อมาให้นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไปหาชื่อมาให้นะ อ่ะ ฮะ โอเค ไหนบันไดโอเค มาดูสีดำกันต่อนะครับผมสำหรับคันนี้ก็เป็นเอเวอเรสต์เหมือนกันนะครับเอเวอเรสต์สปอร์ต7ที่นั่งเหมือนกันนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยก็คือแต่งสไตล์เรียบง่ายนะครับผมเปลี่ยนไม่ได้เยอะมากนะพี่ๆเปลี่ยนแค่กระจังหน้าใช่ปะกระจังหน้าเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้าเดิมๆนะครับผมเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดแต่งเป็นของแบรนด์ AKC จะต่างจากเมื่อกี้แล้ว เมื่อกี้เนี่ยคือเป็นของแบรนด์ Victor ซึ่งตัวแบรนด์ Victor เนี่ยคือเขาจะเป็นชุดแต่งแบบ full size เนาะแต่นี่คือเป็นของAKC อ๋อตัวนี้เป็น AKC V2 AKC V2 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง full size แล้ว ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบตกแต่งของ AKC ที่เป็นแบบของ V1 ที่เป็นชุดตกแต่งแค่ครึ่งเดียวประมาณนี้นะครับผมคือยังไม่ครอบไฟตัดหมอกนะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ย AKC ออกแบบใหม่ก็คือทำเป็นของ V2 มาแล้วทำให้ดูคล้ายๆไปกับของ Raptor เป็นแบบ full size มานะครับแล้วก็ ตัวคิ้วล้อเนี่ยก็คือเป็นของ AKC ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นลาย 6 แฉกนะเอ้ย5แฉกขออภัยครับเป็นลาย 5 แฉกนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ออกแบบคิ้วล้อได้สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวล้อแม็กยางด้วยนะครับผมก็คือใส่ล้อแม็กขอบ 20 เนาะเปลี่ยนเป็นยาง Toyo Tires Open Country นะครับเป็นยาง RT นะฮะ ใครที่อยากยกระดับของยางหน่อยผมก็แนะนำนะเป็นยางโตโยก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น ยางอีกแบรนด์หนึ่งมิชลินก็ได้นะอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะครับอยากได้แบบไหนเรามีให้พร้อมหมดเลยนะครับ สุดท้ายละ อย่างคันนี้เห็นไหมเมื่อกี้มีการ wrap สติกเกอร์เป็นสีเทาหม่นๆหน่อยเนาะแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสติกเกอร์สีดำด้านนั่นเองนะครับ สีจริงของเขาก็คือสีดำนะสีดำเงานี่คือเป็นสีจริงของเขาแต่ว่าลูกค้าขอและเป็นสีดำด้านนะเป็นทรงยุโรปยุโรปหน่อยนะครับผม ตรงนี้เราก็บอกเลยว่าเราเนี่ยมีการ wrap สีที่นี่ด้วยนะครับผมหากลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูแลรักษารถแบบ สะดวกสบายเนาะอยากจะให้มันป้องกันสีรถจริงๆของเราไม่อยากให้มันเกิดริ้วรอยเวลาขับในต่างจังหวัด ก็สามารถติดตั้งเป็นงาน wrap สติกเกอร์แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็น wrap สีหรือ wrap ใสก็ได้นะครับ เข้ามาสอบถามกันได้นะ ราคาเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ wrap ใสเนี่ยจะแพงกว่า wrap สีนะพี่ๆเพราะว่าด้วยความที่ wrap ใสเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นมากกว่าตัว wrap สติกเกอร์แบบสีนะครับตัวนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะอย่างคันนี้ก็คือเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นทรง Brandon One King Car นะครับผม ก็จะเป็นดีไซน์ผสมผสานนะครับผมแล้วก็ตัวด้านหน้าตัวรถเนี่ยมันก็จะมีอักษร Everest มาให้ด้วยนะครับเอ้ยขออภัยครับ เป็นตัวอักษร F นะครับผมก็คือมี 2 สี สีแดงกับสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็คือเป็นชุดแต่งของ AKC นั่นเองอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือตัว V2 มันจะครอบตัวไฟหน้าทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ด้านล่าง เป็นตัว V2 ไม่ใช่ตัวนี้คือตัว V1 นะครับผม สำหรับตัวนี้เนี่ยคือตัว V1 เนาะ ขอฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคือรถเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมทั้งตัวกระบะ Ford Ranger แล้วก็ทั้งตัว Everest 7ที่นั่งนะครับผมตอนนี้เนี่ยทางทีมงานซัพพลายเออร์นะครับกำลังตกแต่งอุปกรณ์ตกแต่งของเรา อยู่นะครับผมเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับหากลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจนะครับผมอยากซื้อ Ford Ranger หรือ Ford Everest ก็สามารถเข้ามาติดต่อทาง inbox เข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดจากบอมได้นะครับหรือว่าอยากโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0815241945 นะครับโทรเข้ามาเพื่อสอบถามนะครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้าง มีงบตกแต่งยังไง มีเงินดาวน์เท่าไหร่ก็สามารถมาคุยกันได้นะครับผมวันนี้ผมขอฝากไปด้วยแล้วกันสำหรับ Ford Ranger แล้วก็ Ford Everest นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในไลฟ์ข้างหน้านะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ